เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกล่าวสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับ TACTIC แก้เกมนะครับถ้าเราเจอคู่แข่งที่เรียกได้ว่าเขาเล่นเกมรับค่อนข้างดีนะครับผมและทีนี้เขาเล่นเก่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อเราเจอคู่แข่งแบบนี้เราผ่านบอลแดนกลางเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับในครึ่งแรกเดี๋ยวเราต้องปรับเทคนิคหรือว่าแก้ TACTIC อะไรยังไงเดี๋ยวพี่น่าจะพาเล่นละกันนะครับผมวันนี้ก็มาในคลิปนี้ละกันนะทุกคน นะครับเขามาในชุดสีขาวนะครับเรอัลมาดริดครับบุกจากทางซ้ายไปขวาครับขึ้นมาจังหวะนี้เดวี่โดนดักไปนะครับ แล้วล่วงไปครับคนละฝั่งครับแล้วตัดมาที่เปรดี้จังหวะนี้เขาจะหักเข้าขวานะครับ เราก็พยายามตัดไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะสกัดเขานะครับผมถ้าเขาถนัดขวาเราก็พยายามดักทางขวาครับจังหวะนี้ fake shot มาแล้วให้มาที่รุสกี้ปาดเข้าในมาจังหวะนี้โดนดูดิเกอร์ดักนี่เลยครับ คู่แข่งเนี่ยจะเล่นบอลเป็นนะครับผมจากที่ดูในการเล่นของเขาในครึ่งแรกนะทุกคน เล่นบอลเป็นในที่นี้คือเขาดักทางเราได้นะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีช่องให้เราได้แบบแทงหรือว่าได้เปิดนะครับผมแล้วจังหวะนี้ลองส่องดูเลยครับ หลุดออกหลังไปครับได้เป็นลูกเตะมุม แล้วเปิดเข้ามาจังหวะนี้เกือบเคลียร์กันไม่ได้ครับแต่ว่าสกัดออกมาได้ครับจังหวะนี้ เมสซี่ขึ้นโขกยังเก็บบอลไม่ได้เลยครับฝั่งเรามาครับ double touch มาดักได้ครับจังหวะนี้ให้ขึ้นมา จังหวะนี้ยังเสียบอลเลยครับเก็บบอลแดนกลางไม่ได้ครับทุกคนสังเกตเลยว่าถ้าเราเก็บบอลแดนกลางไม่ได้เนี่ยคือแผนเราอาจจะมีปัญหานะครับหรือว่าต่อบอลกันไม่ติดเนี่ยอันนี้เราต้องดูให้เป็นนะครับผม มาที่จังหวะนี้ครับเก็บบอลได้ปุ๊บ ขึ้นเกมมาเดวีแทงต่อยาวๆเลยเห็นซอนวิ่งแล้วซอนจังหวะนี้ หมุนกลับมาจังหวะนี้ จะยิงเลยครับแต่ว่าไม่ผ่านนะครับ มาใหม่ครับคืนหลังมาแอริซอนโยนยาวๆขึ้นมาครับจังหวะนี้ซอนเฮอร์มิน สังเกตว่าแดนกลางของเราเก็บบอลไม่ได้เลยนะครับผมถ้าเป็นแบบนี้คู่แข่งก็จะเก็บบอลได้ตลอดนะครับผมแล้วเขาก็จะมีโอกาสบุกเราได้แบบเยอะนะครับผม ทีนี้เราแทงยาวขึ้นมาตามจังหวะเลยครับจังหวะนี้ปาดเข้าในมายังไม่ผ่านกิมาโดครับ นี่ครับเห็นไหมเขาเก็บบอลแดนกลางค่อนข้างจะเยอะเลยครับแล้วจังหวะนี้ได้สับครับแต่อาริซอนยังเซฟครับโอ้โหเกือบซวยไปมาครับได้เป็นบอลสวนบ้างครับจังหวะนี้เติมขึ้นมา จังหวะนี้ก็ยังเก็บบอลไม่อยู่เหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้ แม้ว่าจะมีโอกาสแทงโอกาสสวนนะครับแต่สังเกตเลยว่าฝั่งเราเนี่ยโอกาสน้อยมากๆนะครับที่จะได้แบบมีจังหวะแบบจะแจ้งนะครับทุกคน จบครึ่งแรกไปเนี่ยเห็นผลเลยว่ากลางของเราเก็บบอลไม่ได้นะทุกคนแล้วก็ ต่อบอลกันไม่ค่อยติดบ้างแหละนะผมแม้ว่าจะเป็นแผนที่พี่จูเนียร์ถนัดมากๆนะสำหรับแผนนี้แต่ว่าพี่จูเนียร์ไม่สนใจนะผมจะถนัดหรือไม่ถนัดไม่เกี่ยวนะผมถ้าเจอแบบนี้เราจะปรับแผนทันทีนะครับผม ปรับมาใช้เป็นในส่วนของแผนนี้นะครับ 4-2-1-3 ครับทุกคน เราจะใช้เป็นหน้า 3 ตัวนะครับทีนี้แล้วก็ดันในส่วนของปีกนะครับผมทั้งสองข้างมาช่วยนะครับเพราะว่าเราดูแล้วเนี่ยขึ้นเกมแดนกลางไม่ค่อยได้นะครับทีนี้เราจะเน้นบอลออกทางริมเส้นนะครับผมหรือว่าจะออกบอลทางปีกนั่นเองนะครับค่อยปาดกลับเข้ามาด้านในก็ได้หรือไม่ก็ใช้ปีกตัดปั่นนะครับมาครับ แล้วจังหวะนี้ตามสูตรมา ไม่มีอะไร เก็บบอลได้ครับเดวี่ เก็บบอลมาที่มาเกเลเล่เอาละครับพื้นที่ว่างจะมีเพิ่มมากขึ้นในผมถ้าเราเลือกแผนถูกครับจังหวะนี้แทงมาเกือบได้ลุ้นเหมือนกันครับ มาที่โมดิชครับเข้ากลางมาที่ลูชิกี้เห็นช่องเลยครับจังหวะนี้แล้ว เอโต้ยังไม่ได้แล้วยังไง จังหวะนี้โดน สมบอลไลน์ครับมาดักไว้ก่อนจังหวะนี้เดวี่เข้าไปแย่งมาได้ครับแล้วให้มาที่ซันมินเข้ากลางนะสังเกตนะครับผมว่าบอลแดนกลางของเราเนี่ยเริ่มจะมีพื้นที่แล้วนะผมหลังจากที่ปรับเปลี่ยนแผนมานะทุกคนก็การแก้ TACTIC เนี่ยจะทำให้นักเตะของเราเนี่ยมีพื้นที่ในการเล่นในผมแล้วก็การวางบอลการโยนบอลหรือว่าการแทงบอลที่ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าเราเลือกถูกแผนครับแล้วตัดในเข้ามาแบบนี้ปาด touch back เข้ามาลูกนี้เรียบร้อยครับเมสซี่ตัดยิงฝั่งซ้ายเลยนะครับแม้ว่าจะมุมแคบก็ตามนะครับผมแต่ว่าเมสซี่เนี่ยเขาสามารถยิงได้เขาชำนาญอยู่แล้วในช่องแคบๆแบบนี้แล้วเห็นไหมเก็บบอลได้อยู่แล้วครับถ้าแผนเราถูกเนี่ยเราจะเก็บบอลได้บ่อยแล้วก็มีโอกาสยิงเยอะมากขึ้นแล้วจังหวะนี้เอโต้ยิงติดกันเองครับติดเมสซี่นี่ครับผมจังหวะนี้น่าเสียดายครับน่าจะเพิ่มสกอร์เป็น 2-0 ได้แล้วแล้วคู่แข่งบุกมาจังหวะนี้เราเก็บแล้วครับ มากันที่โมดิชครับโมดิชยาวไปไหมโดนตัดมาจังหวะนี้ เดวี่โยนยาวๆเลยครับเคลียร์ก่อนนะทุกคนถ้าใกล้จะหมดเวลาเราพยายามเคลียร์บอลอย่าให้มันมีบอลเข้ามาอยู่ในกรอบเขตโทษของเราครับจังหวะนี้โหม่งคืนไปเลยครับอลิสันเซฟได้ครับ ดึงจังหวะนิดนึงครับ ไม่ต้องเร่งมากครับให้นักเตะของเราเติมขึ้นไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยเปิดนะครับผมมาจังหวะนี้เมสซี่ขึ้นโขกยังเก็บบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้แล้วให้มา ที่เดวี่ครับเดวี่แทงต่อมาที่โมดิชแทงต่อยาวๆครับเห็นไหมหลังจากที่เราโจมตีทางปีกนะผมสังเกตว่านักเตะของเราเนี่ยมีพื้นที่ในการเล่นแล้วก็สามารถเติมเกมรุกได้ดีกว่าครึ่งแรกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะทุกคนอันนี้เพื่อนๆต้องไปลองปรับดูแล้วกันในผมในส่วนของเทคนิควิธีนะผมอันนี้ก็ ลองเอาไปปรับใช้กับทีมของตัวเองเราอาจจะมีวิธีการเล่นที่ไม่ใช่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรผมแต่ว่าเอาไปปรับดูนะผมให้มันมีส่วนร่วมกับเกมมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถสร้างสรรค์เกมได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับนี่ครับจ่ายเข้ากลางมาจังหวะนี้นี่ครับพยายามทำชิ่งกันก่อนครับเพื่อที่จะเปิดช่องนะผมแล้วจังหวะนี้เอโต้ เปิดไม่ดีครับจังหวะนี้แต่ว่าเขาก็บีบเร็วด้วยแหละนะผมก็ได้มา1สกอร์นะผม1-0เนี่ยทุกคนแต่ว่าก็เพียงพอสำหรับการเก็บแต้มหรือว่าเก็บคะแนนในส่วนของการไต่ดิวิชั่นนะทุกคนก็พยายามเล่นแบบนี้แล้วกันนะทุกคนถ้าแผนเรามันไม่โอเคแล้วก็ลองปรับ ลองปรับเปลี่ยนไม่ใช่ปรับเปลี่ยนสิปรับเปลี่ยนแผนเนี่ยผมให้มันเข้ากับรูปแบบบุกจากทางไหนเนี่ยผมถ้ากลางบุกไม่ได้เราก็บุกทางปีกเอาแบบนี้นะทุกคน นี่ก็เป็นทีมของเขาผมก็ไม่ได้กะเลกะลาดนะแต่ว่าก็เก่งเหมือนกันนะครับสำหรับคนนี้แต่ว่าเราก็ชนะมาได้ครับด้วยการปรับเทคนิคครับทุกคน
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม